สวัสดีค่ะ นี่วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวานนัชชาไปทัศนศึกษาครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ใช่
ครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะ เพราะตอนค่ะปีที่แล้วไม่ได้ไป
ใช่
ปีนี้ไปไหน
เยอะแยะเลย
โอ้โห เสียงดังเลย
นี่ขอถามหน่อยเถอะไปโยโย่แลนด์เนี่ยได้ทัศนศึกษาเรื่องอะไรคะ
และความรู้เรื่องขับรถ
ฮะ ความรู้เรื่องขับรถ
ยังไงลูกยังไง
ก็คือขับอย่างนี้เหรอ
เปิดเครื่องแล้วเราก็ขับเว้นเว้นไง
เหรอ
ใช่
คือนัชชาขับเองวนๆเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วเขาก็เปิดเครื่องให้
ก็คือแค่นั่งจับแล้วเขาก็หมุนให้เองใช่ไหม เราไม่ต้องบังคับซ้ายขวาเองใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วไปกันกี่คนเนี่ยฮะ
ไปกันยกห้องเลย
ไปกันเยอะมาก พี่สาวบอกว่ารถบัสเต็มเลยไม่ใช่หรอ แม่บอกแม่ไปส่งอะรถบัสเต็มเลย
ใช่
แล้วก็
แม่หาหนูไม่เจอเลย
เออ แล้วทำไมหนูไปนั่งท้ายแม่เขาบอกว่าหาไม่เจอเพราะไปนั่งสท้ายเลยแล้วตอนหลังอะเห็นแล้วก็เลยรีบไลน์ไปบอกครูว่าให้เอาเขามานั่งหน้าเพราะว่าไม่งั้นอ้วกแตกแน่นอน <laughs> คือเขาเป็นขี้เมารถแบบสุดขีดมาก
แต่หนูไม่เมานะ
ถ้านั่งหลังแย่แน่
หนูไม่เมา หนูไม่อ้วกมาต่องเล่นกันนี่หนูได้สลาม
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนสิก็เป็นเพราะว่าแม่บอกให้ครูย้ายหนูมาข้างหน้าแล้วครูย้ายมาไหม
ไม่ครูให้อยู่ข้างหลัง
เอาตกลงหนูนั่งหลังไปเหรอ
ใช่
แล้วไม่เมาเหรอ
ไม่เมา
นั่งเล่นกับเพื่อนไปใช่ไหม
ใช่ไม่อ้วกเลย
อ๋อมีเพื่อนเล่นแล้วทำไมนั่งรถลุงอู่แค่แป๊บเดียวก็มีอาการมึนเมา
แล้วก็ซีซีซีกับเพื่อนแบบตรงที่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่สะอาดเลยตรงนี้สะอาดอุ้ยนี่เมื่อกี้สะอาดอยู่เลยแบบนี้กับเพื่อน
ฮะ แปลแปลได้ไหม <laughs> ซีซีอะไรคือ
เออเออไม่ เล่าสิแล้วไปเล่นอะไรมาบ้างคะที่โยโย่แลนด์
แล้วไปเล่นอะไรบ้างในโยโย่แลนด์เขามีอะไรให้เล่นบ้าง
พ่อมีสไลเดอร์ให้เล่น แล้วมีเครื่องอันเนี้ยที่มันจะขึ้นแล้วก็วีดวีดวีดหนูจะร้องไห้เลย
เครื่องวีดวีดวีดคืออะไร
เขาเรียกว่าอะไรออีปาตาเล่
อีปาตาเล่ม้วนแล้วมันเป็นยังไงเป็นนั่งนั่งนั่งคนเดียวหรือนั่งเยอะๆหรืออะไร
คิดว่าคิด
นั่งเยอะๆเป็นแถวแล้วเขาก็จะเปิดขึ้นก็ขึ้นแล้วมันก็หมุนลง
อ๋อเหมือนที่พิมพ์ไปเล่นหรือเปล่าคือ่ที่นั่งเรียงแถวกันแล้วมันก็จะหมุนแบบขึ้นลงเอ้ยมันขึ้นแนวไหนนะแนวนี้
ใช ฟังดูเหมือนกับ มันก็หมุนหมุนแบบเนี้ยตือตือตือ
เอ
และ
อ
ของเรียนเด็กหนูชอบมากแต่มีอาการหวาดกลัวนิดนึงก็คือกรี๊ดไงมือเล็กมันจะขึ้น
อะไรนะอะไรนะ
ขึ้นขึ้นแล้วก็หยุดแบบเนี้ย
อะไรเหล็กนะเออ
ไม่เล่าแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ป้ากวางไม่เข้าใจ
อยากรีวิวของเล่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสิอยากรู้เรื่องโยโย่แลนด์และที่นั่งแล้วบอกว่าหนูจะร้องไห้นี่คือมันทำไมอ่ะทำไมต้องร้องอ่ะลูก
มันจุกจี
จุกจี
แล้วมันเสียวกลัวตกไง
แล้วมันจุกจิตรงไหนแล้วทำไมจุกจิแค่จุกจิต้องร้องไห้อ่ะ
มันจะจืดจืดจืด
มันวืดท้องหรือเปล่ามันวืดที่ในท้องหรือเปล่า
มันพูดในทางแล้วเหมือนมันจะตกลงไปอ่ะ
เออมันก็อาจจะวืดอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วมีมีเพื่อนร้องไห้ไหมคะ
เออมีคนร้องไห้ไหมเด็ก
มีไหม
เหรอทำไมอ่ะเขากลัวแน่เหรอแล้วนัชชาไปปลอบใจเขาหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ได้ปอบเขาไว้ให้ปอบ
เขาไม่ให้ปลอบด้วยเอา
อ่าเล่นอะไรอีกคะ
อ่ะแล้วมีอะไรอีกอ่ะนอกจากไอ้ลืดดืดมีรถไฟเหาะไหมรถไฟเหาะแบบนี้ที่มันแบบวืดอย่างเงี้ยมีปะ
มีรถไฟเหาะไหม
แล้วมันก็ได้นั่งเรือด้วย
เรือด้วยเหรอ
ใช่ แล้วก็ได้เข้าบ้านผีสิงด้วยแต่หนูไม่ได้เข้าเพราะหนูกลัวผีเขาจะบอกว่า ตอนเข้าบ้านผีสิงเขาบอกอ่าใครกลัวผีมานั่งข้างนอกหนูทีนี้เขาก็เลยให้นั่งข้างนอก
หนูกลัวผีเหรอหนูไม่ได้ว่าชอบเหรอ
หนูไม่ได้ว่าชอบหนูเคยเจอผีเรื่องจริง
เหรอ
เจอผีแม่นางแบบตัวเป็นๆเลยนะ
ฮะเจอที่ไหนคะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าก่อนไหมเนี่ยเรื่องผีแม่นาคเจอที่ไหน
เจอที่บ้านทางเก่าตอนกลางคืน
เหรอเขามาทำอะไร
ใช่ ไม่รู้
ไม่รู้แล้วหนูหนูรู้ได้ไงเขาเป็นผีแม่นาค
ก็หนูเห็นเขาใส่ชุดเป็นผีแม่นาคไงแล้วหน้าตาเหมือนแม่นาคมาก
เคยรู้รู้จักแม่นาคของหน้าตาเหมือนใหม่ดาวิกาเลยปะ
ดาวิกาคืออะไร
<laughs>
บอกตรงๆสิ
แม่แล้วเขามาหลอกหนูเหรอหรือไงคะเขาทำอะไรอยู่ที่เห็น
เขามาทำอะไรอ่ะผีแม่นาคเขามาทำอะไร
เขามายืนต้องมองตาหนูอยู่
แล้วหนูบอกกับเขาว่าอะไร
หนูไม่ได้บอกหนูก็มองดูเฉยๆไม่วิ่งเลยหนูก็ยืนดู
แล้วหนูไม่วิ่งหนีเหรอ มั่วแล้ว
ที่ดาดฟ้าบ้านเก่าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เห็นจริงหรือเปล่าหรือแค่แต่งเล่น
จริง
ก่อนไม่เห็นเล่าให้ฟังเลยอ่ะ
หนูเคยเล่าให้ฟังแต่ป้ากวางไม่ฟังอ่ะ
ฮะ อ้าว
<laughs> อ่ากลับมาบ้านผีสิง
อ่ะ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 ไฟหอบแบบเนี้ยเล่นแล้วเปล่า
รถไฟเหาะนะพอมันเข้าอุโมงค์การนะหนูกลัวมากคือมันบูดหนูนั่งกับเพื่อนผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนก็คือหนู
อุโมงค์ อืม อืม
ใช่
นั่งกับเพื่อนแค่สองคนผู้หญิงหนึ่งคน อ่าไม่เป็นไรอ่ะแล้ว
เขาเลี้ยงข้าวด้วยนะข้าวหมูกระเทียมหนูกินเกือบหมดเลยเหลือนิดเดียว
แล้วเขามีขนมให้ไหม
มีเขาพาไปซื้อขนมแล้วหนูนะซื้อเยลลี่อันนี้คือ กระปุกเยลลี่แต่หนูกินหมดแล้ว
ก็คือแม่ให้ตังค์ไปด้วยแม่ให้ไปเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยแล้วหนูว่าข้าวกลางวันไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหม
ไม่ต้องเสียตังค์
อ่าแล้วเขาก็บอกว่ากินเสร็จก็พาไปซื้อขนมแล้วหนูซื้อเยลลี่ไปกี่บาท
ร้อยหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ยี่สิบมั้ง
<laughs> มีตังค์เหลือกลับมานี่
ไม่ใช่อันนี้ยี่สิบบาทส่วนเยลลี่ร้อยหนึ่ง หนู
หนูเอาตังค์ไปร้อยเดียวไม่ใช่หรอแล้วหนูเหลือกลับมาหกสิบบาทไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ฟังก่อนหนูไปซื้อเยลลี่อย่างแรก
อืม
แล้วก็ กินเยลลี่หมดหนูก็ไปซื้อสลาม
อ๋อ เดี๋ยวรู้แล้วลูกรู้แล้วร้อยหนึ่งหมายถึงว่าเอาแบงค์ร้อยให้เขาถูกไหม
แล้วเขาทอนมาไหม
ทอน
ทอนเท่าไหร่
ทอนเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
เฮ้ยเยลลี่แปดสิบเหลืออ่ะสมมุติทอนยี่สิบบาทแล้วซื้อสลามกี่บาท
ยี่สิบบาท
แล้วเหลือตังค์กลับบ้านไหม
เหลือ
เหลือเท่าไหร่
หกสิบ
นั่นไง
ใช้ไปสี่สิบอยากรีวิวของเล่นแล้วว่า
เออก็ใช้ไปสี่สิบก็แสดงว่าเยลลี่แค่ยี่สิบไง
อ่าอะไรรีวิวรีวิวอะไรของเล่นอะไร
อ่ะอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเล่ามา
สลามน้ำลายแอเลี่ยน
แอเลี่ยนแอเลี่ยนเลยอ่ะเออคือตอนแรกอ่ะเมื่อวานอ่ะเขาถือขวดเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านและไอ้เจ้าเนี่ยมันอยู่ในขวดใช่ไหม
แอเลี่ยนเหรอ
แล้วเขาก็เขย่าเขย่าป้ากวางเขาซื้อน้ำอะไรมากินนึกว่าซื้อน้ำอะไรมากินเป็นน้ำสี เหลืองๆปรากฏว่าสักพักเขาบีบแปลดออกมา ว่าอะไรอ่ะเอแอแอเลี่ยน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะนี่เร็ว
อ่าน้ำน้ำลายแอเลี่ยนต่างจากเอสลัมยังไงคะนัชชา
ก็คือมันจะมีความหนืดกว่า
มีความหนืดกว่า
พูดจริงปะเนี่ย
อาใส่เข้าไปในนี้จริง ใช่ไหมมีความหนืดกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วมันได้ยังไงคะน้ำลายแอเลี่ยนเนี่ย
มันจะเหนียวหนืดเล่นยังไงเล่นยังไง
ไม่ติดมือแต่มีอันตรายแค่หนึ่งข้อก็คือห้ามกิน
แอเลี่ยนเสร็จต้องล้างมือล้างมือด้วยนะ
อ๋อใครบอกไอ้อัน เออล้างมือด้วยใครบอกหนูว่าอันตรายห้ามกิน
ก็ พ่อบอกว่าตอนหนูเล่นสลามที่มันไม่ใช่สลามวันนี้พ่อบอกว่าถ้าเล่นเสร็จแล้วต้องไปล้างมือด้วยนะ แล้วก็ห้ามกินเข้าไปด้วย
ห้ามกิน ใช่ห้ามเอาเข้าปากเด็ดขาดต้องล้างมือเกลี้ยงๆเข้าใจไหม อืมทำไมเด็ก
อ่ะกลับมาที่เครื่องเล่นหน่อยได้ได้นอกจากรถไฟเหาะบ้านผีสิงแล้วก็หมุนหมุนแล้วเล่นอะไรครับไวกิ้งมีไหมไวกิ้งอ่ะ
ไวกิ้งคืออะไร
ไวกิ้งมันจะเป็นเหมือนเรือใช่ไหมแล้วมันก็ตืดตืดตืดอย่างเงี้ย้
เออได ไวกิ้งหนูเล่าให้ฟังแล้วไง
ฮะ
อ่ะ
อันแรกอะเหรอ
ไม่ มันจะได้สวยๆสเปคสเปค
คือ
นี่แล้ว
เออสเปคสเปคคืออะไรอ่ะมันเนี่ยเขาพูดหลายทีแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวหนูจะมาเล่นอันนี้ให้ดูมันเหมือนได้ feel ขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนไอ้
สเป
แบบ
คำว่าสเปคสเปคคืออะไรส
คคืออะไรครับ
ก็
เปคสเปคอะ
ไม่รู้
เมื่อกี้เขาก็บอกว่าก่อนจะถ่ายเขาบอกว่าเขาอะเล่นไม่ร้องไห้แล้วเพื่อนก็ชมว่าโอ้ยเก่งสเปคสเปค นี่ก็เลยงง
เพื่อนชมว่าสเปคมากเลยค่ะ
สเปคมากเลยค่ะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แปลว่า
อะไรอะ
นี่มาเล่นฮันนี่น้ำผึ้งกันเวิร์ฮันนี่น้ำผึ้
ดูดิเนี่ย
ง
นี่แล้วเครื่องเล่นที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ
ชอบชอบเล่นอะไร
หนูชอบเล่นบ่อบอลเพราะได้ feel แบบตอนเด็ก
ได้ feel แบบตอนเด็กโอ้โหดูพูด
อืมบ่อบอลเหรออ๋อ
มองกล้องตรงๆมองลูกตรงๆนี่
เขาได้ฟีลแบบ
แล้วโยโย่แลนด์นี่ชอบไหมอยากไปอีกไหมมองตรงๆมอง
อยากไปห้าปีเลย
ห้าปีเลยไปทุกปีเลยเหรอ เออจะบอกจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีที่แล้วโรงเรียนจะจัดทัศนศึกษาไปที่สวนสยามใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไม่ได้แม่นะชาไม่ให้ไปเพราะตอนนั้นน่ะเหมือนเพิ่งเข้าไปเรียนปีแรกแล้วก็คิดว่าเนี่ย
ยังไม่ไว้ใจเขา
ไม่ไว้ใจเขาไม่ใช่อะไรหรอกคือกลัวเขาวิ่งไปตรงที่มันประหลาดประหลาดเพราะว่าตอนนั้นเขาซนมากใช่ป่ะพี่สาก็เลยกลัวแล้วก็เลยแบบเออไม่ได้ให้ไปพอมาคราวนี้นี่คือโตแล้วแล้วก็หมายมั่นปั้นมือ
เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่
รีบเอาไอ้ใบที่ครูเนี้ยมาให้ป้ากวางเซ็นอย่างเลยว่าป้ากวางเนี่ยจะไปโยโย่แลนด์ใช่ไหม
เห็นให้หนูหน่อย
เซ็นให้หนูหน่อยว่ายอมไปแล้วก็ไปฟรี
มาเล่นฮันนี่น้ำผึ้งกัน
โรงเรียนพาไปฟรีไม่ต้องเสีย
ดูนี่มาเล่นฮันนี่
เออ
ตังค์
โรงเรียนนี้ดีมากเลยอ่ะ
น้ำผึ้งกัน
อืมดีมากเลยอ่ะเสียค่าเทอม
ถ้าเรียนน้องพิมต้องเก็บเงินเป็นหมื่นแน่เลย
ปีหน้าไม่ให้ไปแล้วเนาะป๊าป๊าเนาะเนาะดีไหมไม่ต้องไปนะ
ไม่เอา
ไม่เอาจะไปโอเคอ่ะงั้นลากันไปก่อนค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย
นี่เล่นเสร็จไปล้างมือด้วยนะ
อืม
น้ำลายแอเรียนเนี่ย
ขอให้ โชว์ฮันนี่น้ำผึ้งก่อน
อืม
อืมอืม เห็นน้ำผึ้งอยู่ <laughs> ที่วันนี้มาถ่ายนี่เขาขอมานะแล้วก็อยากจะมาโชว์อันนี้ให้ดูเฉยๆไม่มีอะไร
อยาก
ว้า
หลอดบี้ไป
ว
ขวดบี้ไปหมดแล้ว